สวัสดีจ้า ยายจาไมก้า พาม่วน มื้อนี้ อันนี้คลิปนี้ยายสิพาตาทองมาเก็บบักเขือเด้อจ้าเด้อ บักเขือเอาไปขายพอได้ซื้อผงชูรสกินเด้อจ้าเด้อ ยายมาแต่ธุระแล้วเด้อจ้าเด้อ บัดนี้ มาแต่ธุระแล้ว คลิปนี้ทางแลงนี้ ยายจะ
นั่นขาด
มาเก็บบักเขือจ้า คันยายเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คนเด้อ อะไรเว้าผิดหยังก็ขอโทษขออภัย ยายหลงหน้าหลงหลังเนาะ มาเก็บบักเขือในสวนเด้อจ้าเด้อ ตาทองมาเก็บในสวนเด้อจ้า บักเขือก็พอได้กินได้อยากอยู่เด้อจ้า เก็บหน่วยใหญ่ๆ เฒ่า
หน่วยน้อยๆ หน่วยใหญ่เก็บเบิด
หน่วยน้อยๆ อย่าเก็บ
หน่วยน้อยๆ ได้
กำลังอันนี้เด้อจ้า กำลังถืกผล กำลังดอกได้ละ หลายๆ เด้อจ้านี่ ทั้งดอกทั้งหน่วยเด้อจ้าเด้อ
หน่วยน้อยๆ ให้แต่แจ่วแซ่บ หน่วยละคำเนาะพี่น้อง
<laughs> สิได้พอ 40 บาทบ่ล่ะเฒ่า
ใช่
ตาทองพามาเลาะสวน นี่เด้อจ้า ตาทองปลูกหอม กำลังงามๆ ปลูกผักบัวเลยเด้อจ้านี่ เออ เขาเอิ้นหอมแบงนะเฒ่า <laughs> ตาทองว่าหอมแบงเด้อจ้า ฝนตกมากำลังขึ้นงามๆ เนาะจ้าเนาะ ก็เลยบอกพี่ ยายสิพามาเลาะสวนอีกเด้อจ้านี่ เออ ตาทองเก็บนะ โอ้ย ดกดีอยู่เนาะเจ้าเนาะ เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ เห็นถอนมีแต่หน่วยใหญ่ๆ โอ้ย ดอกกำลังผุเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ปลูกหยังนี่
โอ้ย ไหน
นี่
หว่านผักชี
หว่านผักชี ฝนตกมันสิเกิดให้บ่ล่ะเฒ่า
จังว่าแล้วบ่ทันออก
บ่ทันออกอยู่พี่น้อง หว่านได้จักมื้อละเฒ่า
หว่านเป็นผักต้นกรอบกับผัก
โอ้ ผักพอออก ข้อยย้านบ่ออกแท้ ผักตัวนั้นยังออกแหละ สิงามบ่เนาะพี่น้องเอ้ย สิเกิดถึงบ่เนาะ
มันเก็บซองหมดนี่พี่น้องเอ้ย หว่านหญ้า
เห็ดก็บ่ได้ไปหา <laughs> บ่ได้ไปหาเห็ดในหมู่เพิ่นดอกเด้อจ้า
ท้องแง่แหวๆ ไปดอก
เออ ตาแท้ท้องแม่แย่ ไข่มดแดง ยายบ่อยู่เด้ ตาทองเราเลยแย่ไข่มดแดงให้ตาทองเราเฮ็ดเบิ่ง
ท้องเฮ็ดบ่ค่อยเป็นดอกพี่น้อง
เฮ็ดผิดเฮ็ดถืกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ตาทอง
เว้าก็บ่เก่งคือหมู่ เอาดอกพี่น้อง
เก็บ
หักเอาไว้บ่อนเก่า เอาแต่อีนั่นลงมาพี้
อันหยังเฒ่า เลี้ยงงัวให้พี่น้องตินี่มื้อนี้
เออ เบิ่ง
ว่าง ว่างติเนาะ
ก็บ่ว่างปานใด
อุ้ย มันงามเนาะเฒ่าเนาะนี่ งามดีเนาะ เขาว่าแต่มันสิตาย ฝนตกมาแฮง แต่กำลังแต่จ่อหน่วยเด้อพี่น้องเด้อนี่ เนาะ มาเด้อพี่น้อง แฟนคลับสู่ผู้สู่คนมาเอาในยายเด้อนี่ สงกรานต์นี่ เดี๋ยวพอได้ป่นอยู่ เดี๋ยวจ้านี่ สิเก็บหมดเลยนะเฒ่า <laughs> งามดีอยู่ เบิ่งหน่วยอันนี้หน่อย อันนี้หม่องนี้หน่อยก็หน่วยคือกันเด้อจ้าเด้อ ทองเก็บจะได้กะต่าหนึ่งแล้วเด้อจ้านี่ มา มาป้อนมือมาเก็บกับตาทอง
เก็บเลยพี่น้อง
มา มา มาเก็บกับยายเด้อ
คัดเอาตา เอาคัดเอาหน่วยใหญ่มาและบัดนี้
คัดเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ เฒ่า หน่วยน้อยเอาไว้ละ
อยากแซว
มาอยากพี่น้องมาสงกรานต์จักหน่อยนี่ <laughs> มาเอาในยาย งามดี ตาทองมันจะไปหาเห็ด แห้งหมด บ่ได้หดอยู่นี่ บ่ทันได้ไป ยังบ่ทันได้หดอยู่นี่ มันจะไปหาเห็ดอยู่
ลงให้ลงซื้อสายให้
บ่แพงก็ได้กิน แกงจืด ดูดูดูเด้อพี่น้องนี่ บ่แพง งามดี อยู่ในสวนนี่แหละจ้า แล้วเด้อจ้าเด้อนี่ พอแล้ว ได้งามๆ เต็มกะต่าแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ พ่อ เผาหดผัก สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายสิมาตำกะปิเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ตำกะปิแจ่วกับผัก ผักบะเขือ ยายจะใส่ถุงไปขายนำ แล้วก็อิหยัง ผักชะอม ทอดใส่ไข่เด้อจ้า
ผักคะ
ผักคะเด้อจ้าเด้อ ยายสิตำกะปิ ยายสิกินมื้อแลงเด้อจ้า บักพริก ตำบักพริกกับกระเทียมแล้ว ยายก็สิเอากะปิใส่ ตักกะปิใส่ ตำกะปิ เฮ้ย แซ่บๆ ไปเลย กะปิป๋องจักบาทนี่เด้นี่ 12 ว่ะ ปิป๋องหน่อย บักเขือมาเด้อ ลูกเจ้ย มาเอาบักเขือไปแจ่วเด้อ เจ้ยเอ้ย เก็บมาไว้ล่ะ แล้วตำกะปิแจ่วได้นี่ แล้วยายก็สิใส่น้ำตาลลงไปนิดๆ หวานนิดหน่อยๆ แซ่บๆ ไปนิดๆ โอ้ มื้อนี้สิกินแซ่บๆ ไปเลย เอาผงนัวช้อนหนึ่งจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยจ้า แล้วก็ยายก็ยั่วยั่ว ใส่มะแข้งลงไปกับมะเขือพวง ก็ยั่วยั่ว ยายก็สิโกย ตำแบบนี้เลยจ้า บ่ต้องตำแหลก ตำแหลกมันบ่แซ่บ ตำแบบนี้จะมันแซ่บ ยายก็สิมาเก็บชะอม อู้เนี่ย <laughs> ยายก็สิมาลิชะอม
เด็ด
เด็ดชะอม ยายก็ว่าผิดว่าถืกก็สิได้เนาะ คนเฒ่า ก็ผิด คำว่าผิดว่าถืกกะเป็นกำลังใจให้ยาย ขอโทษขออภัยเด้อ ยายก็คนละเงินละงะ หลงหน้าหลงหลัง
หรือชะอมไว้
ชะอม ชะอมยายก็สิเอาไปทอด
ใส่ไข่
ใส่ไข่ด้วยจ้า เดี๋ยวชะอมแล้วแล้วยายก็สิเอาไข่ใส่ด้วยจ้าเด้อ หนึ่งไข่ สองไข่ สามไข่พอดี สามไข่ด้วยจ้า แล้วก็สิตีสามไข่ ชะอมแซ่บๆ ไปเลยมื้อนี้ ข้าวแลง ปรุงบัดนี้ ซีอิ๊วขาวลงไป ผงนัวลงไปนิดๆ
ใส่อีก
บ่
น้อยๆ อีแม่ ใส่อีกน้อยๆ
เอา
คน
ยายสิคน ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ยายสิทอดปลาทูนำ แล้วก็กับผักชะอมนำเด้อจ้า นี่ยายเอาอันนี้ใส่แล้ว น้ำมัน
ชะอมใส่ไข่แม่นบ่แม่
ชะอมใส่ไข่จ้า ทอดปลาทูนี่จ้า นี่ ทอดปลาทูใส่ไข่ ทอดไข่ สิบ่ใส่น้ำมันหลายเด้อจ้า พอ บ่เป็นหยัง ส่ำนี้แหละ ยายสิใส่สอง ผักชะอม อันหนึ่ง เออ นู่น นั่นน่ะแซ่บ งามเนาะพี่น้อง อยากคือยายบ่จ้า เอ้า กูละนี่ ยายตำบ่แหลกเลยก็ยายหลง ยังว่ายายหลง หลงหน้าหลงหลัง ยังว่า บ่ได้ใส่บักนาวนี่ ยายพวกมาใส่บักนาว ใส่ส้มๆ แซ่บๆ ไปเลย มา แล้วยายก็จะเอาน้ำฮ้อนใส่นิดๆ เออ นี่ แซ่บแซ่บแซ่บ ไอ้ตัวนั้นดิ เอามา มานั่งกินข้าว นี่เด้อจ้าเด้อ ยายตำแล้ว ยายเฮ็ดแล้วนี่ ตัวนั้นบักเขือใส่แจ่ว นี่กะปิเด้อจ้า นี่ผัด นี่เด้อจ้า นี่ปลาทูเด้อจ้าเด้อ
ทอดไข่ใส่ผักขา
ใส่ผักขา
ตาทองสิซิมก่อนเด้อพี่น้อง
ยายเฮ็ดแล้วก็ตาทองมาซิมเด้อจ้าเด้อ
แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ
ยายบ่ได้กินข้าวอ่างดอกเด้อจ้าเด้อ มาเด้อ มาเอาในยายเด้อจ้าเด้อนี่ มาเอา มากินในยายเด้อ เอาอันนี้มาเอา
อุ้ย
กะปิยายตำ
สั่นบักเขือรุ่น
แซ่บบ่เฒ่า
แซ่บพี่น้อง
ยายบ่ได้กินอ่างดอกเด้อจ้าเด้อ คันอันนี้คลิปยายกะเป็นกำลังใจให้ยาย คลิปตำกะปิแจ่วบักเขือกับผักชะอมทอดกับนี่เด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ยาย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายเด้อจ้า
โปรดติดตามคลิปต่อไปพี่น้อง
ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า รักนะทุกคน